โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนก็เล่นตัวละครที่มีชื่อว่าแม็กนัทนะแล้วก็จะเล่น route หนึ่งซึ่งเป็น route ที่ buff มาใหม่ route มงกุฎนั่นเอง
準備はできましたか？では、頑張って生き残ってください。
今日も走ってみるか。
แต่แรกอยากจะเอานะแต่ว่าช่างมันเถอะ <coughs> โดนตอร์ปิโดปะเนี่ย เสียว โอ้โห คิด ทำไมนะเกม ช่างมันเถอะ ทำอะไรไม่ได้ฮะปล่อยไป เราสั่งเขาแสงก็ไม่ได้หรอกตอนเนี้ย <laughs> 3ต้องเล่นอย่างมีสติแล้วมั้งเนี่ย <coughs> ที่จริงเล่นรูทมงกุฎแต่ก็เล่นไม่ได้สักที เพราะมันมีคนแย่งรูทแต่ก็ต้องตั้งสติแหละคิดว่านะ แล้วนี่ก็ เดี๋ยวนะ ไม่เจอจริงหรอ เฮ้ย What the fuck ไอ้ห่ำนี่
誰かが死亡しました。
ก็เนาะ โคตรจะทุเรศเลย
じっとしてろ。
หมดแน่ๆ ยังไม่ต้องการ3อันเลยนะ เดี๋ยว ก็ต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นวะ
最初の禁止区域が選定されました。
ดาบโอเคกันดาบอะ โอเคคนนกได้ สารกลางเปิดอยู่ สวยอยู่ ยังดีกว่าไม่สวยอะไรเลย
そこ、解いてもらおうか。
ไอคิออนเป็นตัวละครที่ ห่วย อะไรเนี่ย
じっとしてろ。
อยากรู้เฉยมีแขนที่ดีเปล่า ขา เสื้อเราเสื้อคีไปแล้วเนาะ
じっとしてろ。そこ、解いてもらおう。そこ、解いてもらおうか。
อ้อมึงนี่ทุกคนเลย
止め。
คนประมาณได้กันนี้
止められるもんなら止めてみろ。
2回目の禁止区域が選定されました。
จะต้องการหา โอเคสวย ที่เล่นรูนเขียวเพราะว่า มันฟื้นฟู stamina ไว
ぜな。そこ解いてもらう。じせいじ
ได้อยู่
止められるもんなら止めてみろ。
เครื่องประดับน่าจะเอาไอ้นั่นอะย้าย stamina ลงมั้ง <laughs> เรามาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ เหมือนเลย อ๋อได้ เหลือแค่ ก็อยู่นี่
止められるもんなら止めてみろ。
ลูกกระดิ่งถ้าเจอได้ก็จบอะ ที่เหลือเราก็ <coughs> ไม่จบนี่หว่ายังอีกยาวไกลเลย ไม่เจอจริงดิ เจอหน่อย เนี่ยทุกคนมันไม่ได้เล่น โอ้โห ทุกคนมันไม่ได้เล่นในนั้นอย่างเดียวนะเว้ยคือแบบ เครื่องประดับมันมี6อันนะอ๋อฮะ อ๋อฮะ อย่ามาทุเรศตรงนี้ดิ เออ ทุเรศตรงนี้ไม่โอเคนะเนี่ย
3回目の禁止区域。
が選定されました。
โอเค
止められるもんなら止めてみろ。そこどいてもらおうか。じっああ、じっ。じっとしてろ。
ダブルキール。現在の生存率は50%です。
กดผิดขอโทษครับ
そこ、解いてもらおうと。ああ、ぜえな。
トリプルキール。
ไม่ให้
じっとしてろ。
ทำไมกูต้องให้
そじとじじそこどいてもらおうか。じああ。
4回目の禁止区域が選定されました。
เกือบแตก แต่ก็ถ้าเล่นล็อกรูทก็ได้แหละไม่มีปัญหา เหลือ3คนพอดี ถ้าไม่นับเรานะ
そこ、解いてもらおうか。
เย้276 <coughs> กำลังดี กลัวทำไม ตีต่อไป
5回目の禁止区域が選定されました。
じっとしてろ。
20ก่อแล้ว โอเค สวย น่ารักดีครับ
最終生存者3人です。
โอเค อ้ออยู่นี่เอง นี่คือการเดาของผมนะ ผมรู้สึกว่าเหมือนว่าทุกคนก็ต้องไปหานี่ปลาหาปลา หากระดองเต่า ถ้าเราเจอกระดองเต่าก็จบ ขอบคุณพระเจ้าที่ยังศรัทธาในตัวผมนะ โอเค กำลังใจมาละ สู้ต่อไป สวย ตอนนี้ก็ไม่มีลีออนในการตอร์ปิโดน้ำแล้ว ที่เหลือก็น่าจะชิลนะ ยังไม่ชิลเรื่องเครื่องประดับเลย
どいてもらおうか。
กังวลอยู่นะ กันไว้เดี๋ยวแก <coughs> จบ สู้ต่อเปล่าไม่
止められるもんなら止めてみろ。
ถูกต้องครับเขาควรทำอย่างนี้ถูกต้องแล้ว ถ้าเขาสู้ต่อก็แสดงว่า สมองเขากำลังแปลกๆอยู่
6回目の禁止区域が選定されました。
เดี๋ยวจะเขียวเปล่า
じっ
39 62 โอเค
としてろ。
damage ก็น่ารักอยู่ ยังได้อยู่ยังสู้ได้ ไม่น่าเกลียดเกินไป แล้วก็ไม่ห่วยแตกเกินไป ได้อยู่ <coughs> วัดดวงแล้ว พอเจออะไรวะ การจะกดครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บไว้อะไร damage นี้เป็น damage เซอร์ไพรส์นะ ของ ล่มใบพัดกล้วย กดผิดอะ ขอโทษครับ <coughs> เพราะว่าเขามี <coughs> เฮ้ย โอ้โห timing ไงห่านี่ timing อ่ะ สุดยอดไปเลย timing อ่ะ เฮ้ย คน timing ต้องโดนอะไรนะ โดนตีไงล่ะ รอก่อน อ๋อเฮ้ย เอาอีกแล้ว
どいてもらおうか。
เดี๋ยวดูก่อนนะ รอดูผมนะ timing จากขนาดนี้ ได้ <coughs>
7回目の。
禁止区域が選定されました。
เฮ้ยแย่โอเค รอเว็บสุดท้ายแล้วกัน ช่างมันเถอะ รอเว็บสุดท้ายละ
そこ解いてもらおう。止められるもんなら止めてみろ。
ไม่ตีก็ได้พอละ ตีแล้วตายแน่ๆ
そ
クワドラ最終生存者2人です。
โอเค โอเคก่อ300ครับ304ถือว่าทำ challenge ได้ละ
8回目の禁止区域が選定されました。
อืม
ペンタキール。
timing เดิน ตี2ครั้งแล้วกด skill ครับเขาเรียกว่า timing เดินนะโอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไม่ได้เล่นรู้มงกุฎเลยไอเวนเนี่ย